สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราเปลี่ยนสถานที่แนะนำตัวกันนะคะ เรากลับมาพบกับครูเหมียวกันอีกแล้วนะ เป็นยังไงคะบรรยากาศด้านหลังของครูเหมียวสดชื่นไหมคะ วันนี้นะคะครูเหมียวจะพาเด็กๆไปสำรวจโรงเรียนค่ะ เราจะไปตามหาสัตว์มีพิษกันค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะครูเหมียวจะมาสอนเกี่ยวกับอะไรคะ อันตรายจากสัตว์มีพิษค่ะ เดี๋ยวครูเหมียวจะพาเด็กๆไปสำรวจดูสิคะว่าในโรงเรียนเราเนี่ยมีสัตว์มีพิษอะไรบ้าง แล้ววันนี้เราจะเจอสัตว์มีพิษกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวเด็กๆ ไปกับครูเหมียวกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ เด็กๆคะ เราเริ่มต้นกันที่นี่เลยค่ะ สวนพืชผักนะคะ สวนพืชผักค่ะ พืชผักสวนครัว เด็กๆไปสำรวจสิคะว่ามีสัตว์มีพิษอะไรบ้าง เด็กๆรู้จักสัตว์มีพิษไหมคะ เราสำรวจดูสิคะมีไหมคะ มีไหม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  มีไหมคะ ค่อยๆเดินดูนะคะ สัตว์มีพิษรางน้ำสิคะรางน้ำมีไหมคะ สำรวจไปเรื่อยๆนะคะสำรวจไปเรื่อยๆว่าเราจะเจออะไรไหม สำรวจไปเรื่อยๆสำรวจไปเรื่อยๆเด็กๆรู้จักสัตว์มีพิษไหมคะสัตว์มีพิษน่ะอย่างเช่นอะไรเด็กๆพอนึกออกไหมคะ เดี๋ยวเราสำรวจไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้เรามาที่สวนหย่อมหน้าโรงเรียนกันแล้วค่ะสวนหย่อมหน้าโรงเรียนเราเจอสัตว์มีพิษไหมคะครูเหมียวเจอแต่รูปปั้นยีราฟค่ะเดี๋ยวเราไปดูใต้ต้นไม้สิคะว่ามีสัตว์มีพิษอะไรอยู่ไหม เด็กๆดูสิคะเจอไหมคะไม่เจออะไรเลย ไปดูต้นนู้นบ้างค่ะไปดูต้นนู้นบ้างค่ะ ดูสิคะมีสัตว์มีพิษอะไรไหมคะ ไม่มีเลยค่ะเด็กๆเด็กๆดูสิคะดูบนต้นไม้สิคะมีสัตว์มีพิษอะไรไหม ไม่มีเลยใช่ไหมคะไม่มีเลย เด็กๆคะครูเหมียวเจอมดค่ะ แมลงเต่าทองเด็กๆเห็นแมลงเต่าทองไหมคะมีมดด้วยมด นี่มีมดตั้งหลายตัวค่ะเด็กๆเห็นไหมคะ ไปไหนแล้ว นู่นนู่นนู่น เด็กๆเห็นมดไหมคะ มดนะคะก็เป็นสัตว์มีพิษชนิดหนึ่งนะคะ มดแดงต่อยแล้วก็เจ็บนะคะแล้วก็มีมดคันไฟมดตะนอยนะคะที่เขาเป็นสัตว์มีพิษ วันนี้ เราเจอมดกันค่ะเด็กๆเห็นมดเดินเป็นแถวไหมคะ นี่คือมดนะคะ เด็กๆเห็นมดไหม นั่นไงมดเดินมาเด็กๆมาสำรวจทางนี้กันเลยค่ะเด็กๆเห็นไหมคะ เด็กๆเห็นอะไรไหมครูเหมียวเห็นมดเห็นไหมคะเด็กๆเห็นมดเดินไหมคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นมดไหมนี่โรงเรียนเรามีสัตว์มีพิษนะคะ คือมดนั่นเองค่ะมด เด็กๆคะเด็กๆเจอมดกันแล้วใช่ไหมมดก็เป็นสัตว์มีพิษชนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวครูเหมียวนะคะจะเดินไปดูตามพุ่มไม้สิคะว่ามีสัตว์มีพิษอย่างอื่นอีกหรือเปล่าเด็กๆตามครูเหมียวมาเลยนะคะ โอ้ มีไหมเนี่ยมีไหมเนี่ยมีไหมเนี่ยมีไหมโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเด็กๆครูเหมียวโดนงูกัดทำยังไงดีโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยทำยังไงดีโอ๊ยเดี๋ยวมาโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วย โอ๊ย โอ๊ย อันดับแรกนะคะครูเหมียวเจอเชือกค่ะใช้เชือกนะคะผูกเหนือแผลนะคะผูกเหนือแผลที่งูกัดนะคะเด็กๆผูกเลยนะคะโอ๊ยช่วยด้วย ผูกเลยนะคะผูกแน่นๆเลยนะคะเด็กๆ ผูกเลยค่ะผูกแน่นๆนะคะ แน่นแล้วค่ะ แน่นแล้วค่ะหลังจาก ผูกแน่นแล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยวครูเหมียวต้องขอตัวไปโรงพยาบาลก่อนนะคะเดี๋ยวพิษงูจะเข้าสู่ร่างกายไปโรงพยาบาลก่อนนะคะโอ้ยบ๊ายบาย เด็กๆเป็นอย่างไรบ้างคะไปสำรวจรอบๆบริเวณโรงเรียนเจอสัตว์มีพิษ ไหมคะเจอใช่ไหมเจอเจ้ามดตัวน้อยตัวนิดใช่ไหมคะแล้วครูเหมียวเจออะไรคะครูเหมียวเจองูด้วยนี่เห็นไหมคะเจองูด้วยค่ะงูกัดครูเหมียวครูเหมียวเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลนะคะทำแผลมาเรียบร้อยแล้วฉีดยามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆนะคะต้องระมัดระวังนะคะอย่าให้ตัวเองได้รับอันตรายจากสัตว์มีพิษนะคะ ค่ะนี่นะคะที่โดนงูกัดนะคะ วิธีปฐมพยาบาลครูเหมียวทำอย่างไรคะครูเหมียวก็เอาอะไรคะเชือกใช่ไหมคะรัดใช่ไหม เอาเชือกรัดใช่ไหมคะเหนืออะไรเหนือแผลแล้วครูเหมียวต้องบีบเลือดออกด้วยนะคะบีบเลือดให้ออกจากปากแผลจากรอยฟันของงูนะคะพอเรารัดแล้วเราก็บีบเลือดให้ออกมานะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปโรงพยาบาลค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูเหมียวจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องที่5ค่ะระมัดระวังอันตรายจากสัตว์นะคะ ระมัดระวังอันตรายจากสัตว์อย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะจะให้เด็กๆรู้จักกับสัตว์มีพิษค่ะสัตว์มีพิษนะคะ มีอะไรบ้างวันนี้จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เจ้างูนั่นเองค่ะเจ้างูเมื่อกี้ไปสำรวจโรงเรียนมาเจอเจ้างูกัดเขาให้แล้วใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆนะคะ อย่า ไปเข้าใกล้งูนะ รู้ไหมว่างูเขาอยู่ที่ไหน เห็นไหมคะหญ้ารกเต็มไปหมดเลยค่ะ เจ้างูชอบอยู่ในหญ้าใน โพรงหญ้านะหญ้าที่มันรกๆขึ้นสูงๆนะคะ เจ้างูชอบอาศัยอยู่ในนั้น แล้วเด็กๆก็อย่าเข้าไปในหญ้ารกๆนะคะ ห้ามเข้าไปวิ่งห้ามเข้าไปเล่นเด็ดขาด หรือว่าห้ามเข้าใกล้หญ้ารกๆเลย เพราะว่าจะมีสัตว์มีพิษอย่างเช่นเจ้างู นอกจากเจ้างูแล้วนะคะ ยังมีเจ้าตะขาบด้วยค่ะ นอกจากหญ้ารกๆแล้วพื้นที่แฉะๆนะคะ ห้ามเข้าไปเด็ดขาด จะมีเจ้าตะขาบมากัดนะคะ อย่าเข้าใกล้นะ เพราะว่าตะขาบมีพิษ งูก็มีพิษเช่นเดียวกัน ถ้าถูกกัดเข้าไป พิษเข้าสู่ร่างกาย แล้วเดินเข้าไปในหัวใจใช่ไหมคะ เข้าสู่ร่างกายแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งเข้าหาหัวใจ เราก็สามารถที่จะ เสียชีวิตได้เลย นอกจากตะขาบแล้วเราก็มีอะไรอีก แมงปอค่ะ แมงปอก็ชอบอยู่ในหญ้ารกๆที่ชื้นๆเช่นเดียวกัน เด็กๆดูที่หางของมันนะคะ เห็นไหมหางมันจะมีแหลมๆอยู่ติดที่ปลายหางเป็นเข็มแหลมๆนั่นแหละ ตรงนั้นแหละเขาจะต่อยเรา แล้วเขาก็จะปล่อยพิษใส่ร่างกายเรา ถ้าเราไม่ หายามาทา ไม่ปฐมพยาบาล ปล่อยให้เป็นอย่างนั้นไม่กินยาแก้ปวด พิษเข้าสู่ร่างกายเราก็อาจจะเสียชีวิตได้นะคะ เด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย นอกจากเจ้า3ตัวนี้แล้วมีอะไรอีกค่ะ เจ้า3ตัวนี้อยู่บนพื้นดินใช่ไหมคะ แต่เจ้าสัตว์กลุ่มนี้เขามีปีกค่ะ มีปีกด้วยนะคะ สัตว์อะไรนะที่มีปีกแล้วก็มีพิษด้วย เด็กๆรู้จักไหมร้องฮึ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 งลังฮึงฮึง ฮึงฮึงฮึงเจ้าบินหารัง เจ้า จ้าเจ้าบินหาอะไร เจ้าตัวนี้คือ ผึ้งนั่นเองค่ะ เจ้าผึ้งน้อยค่ะ ร้องเสียงฮึงฮึงฮึงผึ้งน้อยบินหารัง เจ้าผึ้งจ้า เจ้าบินหาอะไรค่ะผึ้งนะคะ เจ้าผึ้งมันจะต่อยเรา แล้วมันก็จะฝังเหล็กในลงไปในตรงบริเวณที่มันต่อยเรานะคะ เหล็กในจะอยู่ตรงก้นของมันนะคะ มันต่อยที่มือเรา มันก็จะปล่อยเหล็กในเข้าไป เหล็กในนั่นแหละมีพิษนะคะทำให้มือเราบวมได้ ถ้าเราแพ้มากๆ เราก็อาจจะเสียชีวิตนะคะ นอกจากผึ้งแล้วก็มีต่อค่ะ เจ้าต่อนะคะ คล้ายๆกับผึ้งเลยนะคะ มีพิษเหมือนกันเลยนะคะ ต่อยเหมือนกันเลยค่ะ นอกจากเจ้าต่อแล้วก็จะมีเจ้ามดค่ะ มดแดง มดตะนอย มดคันไฟ นะคะ มดเนี่ยก็มีพิษเหมือนกันนะคะ เวลาต่อยเราเราก็จะรู้สึกแสบๆคันๆใช่ไหมคะเราก็ใช้ยาหม่องใช่ไหมยาหม่องแซมบักทานะคะ ก็จะช่วยบรรเทาได้ เด็กๆค่ะ ระวังสัตว์มีพิษดีๆนะ เด็กๆต้องระมัดระวังหลีกเลี่ยงนะให้ห่างจากสัตว์มีพิษเลยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูนะคะ วิธีการระมัดระวังอันตรายจากสัตว์มีพิษ เด็กๆต้องทำตัวอย่างไร ถึงจะปลอดภัย ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เด็กๆหลีกเลี่ยงการเข้าไปในที่รกๆนะคะ ที่มีหญ้าขึ้นสูงแล้วก็รกมาก เด็กๆห้ามเข้าไปเล่น ห้ามเข้าไปเดินนะคะ ห้ามเข้าไปทำอะไรทั้งนั้นในที่รกๆนะคะ เพราะว่าในที่รกๆมีสัตว์มีพิษอยู่ใช่ไหมคะ ที่ครูเหมียวบอกไปมีอะไรคะ งู อะไรคะ แมงป่อง แล้วก็อะไรคะ ตะขาบนะ เขาชอบอยู่ในที่รกๆ ห้ามเข้าไปนะคะ ต่อไปค่ะ เด็กๆนะคะ ไม่ใช้ไม้นะคะ ไม่ใช้ไม้ ไปอะไรคะ ไปแย่รังผึ้งรังต่อรังแตนนะคะ หรือไม่ก็ห้ามเอาหินนะคะปาใส่รังผึ้งนะคะ ถ้าเกิดเจ้าผึ้งมันตกใจอ่ะ มันบินฮือมาต่อยเราเลยนะคะ จะทำให้เราเนี่ยหน้าบวมแขนบวมไปหมด แล้วพิษของมันก็จะเข้าสู่ร่างกายเราทำให้เรานะคะ ได้รับอันตรายจากพิษของผึ้งได้ แล้วก็เราอาจจะเสียชีวิตได้นะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆเจอเจ้ารังของมดนะคะ เจอรังมดเด็กๆห้าม ไปเขี่ยรังมด ห้ามไปเล่นรังมดนะคะ เพราะว่าทำไมคะ เจ้ามดมันอาจจะกัดเราได้นะคะ ระวังนะคะเด็กๆ ห้ามไปเล่นเด็ดขาด เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามดชนิดนั้นน่ะมีพิษหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดเด็กๆแพ้พิษของเจ้ามดชนิดนั้น เด็กๆก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ เด็กๆคะต่อไป เด็กๆต้องหลีกเลี่ยงนะคะ เจ้าน้องสุนัข จรจัดนะคะ คือเจ้าน้องสุนัขที่ไม่มีเจ้าของเด็กๆห้ามเข้าใกล้ ห้ามนำอาหารไปให้นะคะ เพราะว่าเจ้าหมาจรจัดเนี่ย เขาไม่มีเจ้าของ เขาอาจจะป่วยเป็นโรคพิษสุนัขบ้าก็ได้ แล้วเขาก็ไม่รู้จักเราไม่คุ้นเคยกับเรา เขาอาจจะง่ำกัดเราได้เลย แล้วเขาป่วยเป็นพิษสุนัขบ้า เชื้อพิษสุนัขบ้าก็เข้าสู่ร่างกายเราทำให้เรานะคะ อาจจะป่วยถึงขั้นกับเสียชีวิตได้ด้วยนะคะ เชื้อโรคจะเข้าสู่ร่างกายเรานะคะ เด็กๆนะคะ จะทำให้เราป่วยเลยนะคะ หลีกเลี่ยงเด็ดขาดเลยนะคะ นอกจากนั้นเวลาเด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์เด็กๆห้ามเอามือ ข้างไหนอีกข้างซ้ายข้างขวามือเนี่ยห้ามเอาไปแหย่ในกรงนะคะ ห้ามยื่นเข้าไปในกรงไปจับเจ้าสิงโตไปจับเจ้าเสือ ไปจับเจ้าสิง ไปจับเจ้าจระเข้แล้วก็ไปจับสัตว์อื่นๆที่อันตรายนะคะ เพราะว่า เขามีลูกกรงแน่นหนาปิดไว้เพราะว่าสัตว์เหล่านั้นนะคะ เป็นสัตว์อันตรายนะคะทำร้ายร่างกายมนุษย์ทำร้ายสัตว์ทั่วๆไปนะคะ เด็กๆห้ามเข้าใกล้นะ แล้วก็เวลาเจ้าน้องสุนัข ทำไมคะ กินอาหารอยู่เด็กๆห้ามเข้าไปแย่งอาหาร หรือห้ามไปแหย่นะคะ ห้ามไปดึงอาหารของมันมา เพราะว่ามันหวงนะคะ มันหวงอาหารของมันมาก แล้วมันอาจจะง่ำเราเลยก็ได้นะคะ แล้วถ้าเจ้าหมานั่น มีโรคพิษสุนัขบ้า เชื้อโรคก็เข้าไปสู่ร่างกายเราทำให้เราได้รับอันตรายแล้วก็ป่วยด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญบ้านใครเลี้ยงหมาห้ามไปกอดไปหอมไปเล่นคุกคีจนเกินไป เพราะว่าในน้องสุนัขเนี่ยมีเห็บและหมัดอยู่ ถ้าเราไปกอดไปหอมเห็บหมัดเข้าหูเราจะทำให้หูเราเนี่ย อักเสบได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมันเข้าจมูกเข้าปากเนี่ย สัตว์พวกนี้มีเชื้อโรคนะ เชื้อโรคก็จะเข้าสู่ร่างกายเราทำให้เราได้รับอันตรายนะคะ ได้รับเชื้อโรคจากสัตว์พวกนี้ทำให้เราป่วยนะคะ เด็กๆต้องหลีกเลี่ยงนะคะ วันนี้ครูเหมียวมีนะคะ มีตัวอักษรภาษาอังกฤษมาฝาก แล้วก็คำศัพท์มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตัวอะไรเอ่ย ตัว K ค่ะ K ออกเสียง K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  ฝั่งสีชมพูคือ K ใหญ่ K ฝั่งสีฟ้าคือ K เล็กนะคะ K ออกเสียง K K K ไปดูคำศัพท์คำแรกค่ะ ขึ้นต้นด้วยตัว K นะ เดี๋ยวสะกดพร้อมกันนะ K I T E K คือ K คือคาย K คือคาย แปลว่าว่าว แปลว่าว่าวนะคะ ต่อไปคำต่อไปนะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว K คือ สะกดค่ะ K E Y K คือ key K คือ key แปลว่าลูกกุญแจค่ะ ต่อไปนะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว K ค่ะ สะกดค่ะ K I N G K คือ king K คือ king แปลว่า พระราชาค่ะคำต่อไปค่ะ ขึ้นต้นด้วยตัว K เหมือนเดิม K I D K I D K คือ K คือ kid K คือ kid แปลว่าเด็กค่ะ ไปฝึกนะคะ ฝึกท่องฝึกสะกดนะคะ เด็กๆจะได้จำได้นะคะ ค่ะ จบแล้ว ไปดูแบบฝึกหัดเลยค่ะ แบบฝึกหัดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2564 นะคะ ให้เด็กๆทำร่องรอย เล่ม 3 หน้า 7 นะคะ ให้เด็กๆดูภาพพร้อมกับบอกอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากสัตว์ต่างๆ แล้วเขียนคำศัพท์อักษรตัว K ให้ถูกต้อง แล้วฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ด้วยนะคะ เด็กๆ มีคำว่าอะไรนะ เด็กๆ พอจำได้ไหมคะ ต่อไปนะคะ ร่องรอยเล่ม 3 หน้า 8 เด็กๆ ช่วยน้องก้องเขียนเลข 1 ถึง 4 ลงในช่องวงกลม เพื่อเรียงลำดับภาพการเกิดอันตรายและการป้องกันอันตรายจากสัตว์นะคะ เด็กๆ ลองดูสิคะว่าทำได้หรือเปล่านะคะ ลองทำกันดูค่ะ ต่อไปนะคะ ให้ทำเสริมทักษะเล่ม 2 หน้า 5 ค่ะ เด็กๆดูภาพและขีดกากบาทลงในช่องวงกลม ใต้ภาพที่อาจเกิดอันตรายจากสัตว์ต่างๆ ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ เสริมทักษะหน้า 6 เด็กๆช่วยกันลบเลขนะคะ เสริมทักษะหน้า 7 ให้เด็กๆนะคะ เขียนประสมพยัญชนะและสระให้ถูกต้องค่ะ มีตัวนอนเนนกับชอกระเชอนะคะ สระก็มีอาอาอีอีอึอืออุอูค่ะ ต่อไปค่ะ เสริมทักษะหน้า 8 ค่ะ คัดอักษรตัว K ตามรอยปะ และอ่านออกเสียงคำศัพท์นะคะ K คือคายว่าวนะคะ แล้วก็ต่อด้วยนิทานบูรณาการนะคะทำต่อไปเลยค่ะ อันนี้มีการบ้านด้วย ให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอเล่าให้ฟังว่าเคยรู้จักสัตว์มีพิษอะไรบ้าง เล่ามาให้ฟังนะคะ ว่าเด็กๆรู้จักสัตว์มีพิษอะไรบ้าง แล้วอัดคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักส่งมาเป็นการบ้านให้กับครูเหมียวนะคะครูเหมียวรอตรวจการบ้านอยู่ค่ะ ครูเหมียวอยากรู้ว่าเด็กๆรู้จักอะไรบ้าง อย่าลืมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ เราก็จบหน่วยที่ 15 ชีวิตสัตว์น่ารู้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในหน่วยที่ 16 นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาครูเหมียวต้องลาไปก่อนแล้วเราเจอกันในวันต่อๆไปนะคะบ๊ายบาย